Episode 2 วันที่ใจยังไม่ยอมรับ ฉันจำได้ว่า วันที่ทุกอย่างพัง ฉันยืนอยู่กลางเศษซาก หอคอยที่เคยเป็นที่พักใจ กลายเป็นหินแตกกระจัดกระจายอยู่รอบตัว แต่แทนที่ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้น โลกกลับเริ่มมัวลง หมอกหนาเริ่มลอยมาจากขอบฟ้า บรรยากาศเงียบ สวยงาม สับสน ฉันมองไม่เห็นทางข้างหน้า มีเพียงเสียงฝีเท้าของตัวเอง ที่ค่อยๆจมหายไปในความพร่าเลือนของทุกสิ่ง ฉันไม่ได้ร้องไห้อีกแล้ว แต่ใจก็ยังไม่สงบ เหมือนร่างกายกำลังเดินไปข้างหน้า แต่ใจยังคงยืนอยู่ที่ซากเดิม รอใครบางคนที่รู้ว่าคงไม่กลับมา ในม่านหมอกแห่งความสูญเสีย ไม่ได้มีเสียงใครเรียกฉัน มีเพียงเสียงคิดวนของตัวเองซ้ำไปซ้ำมา มันอาจจะยังไม่จบ เขาอาจแค่หายไปพักหนึ่ง มันอาจกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกครั้ง นี่คือการปฏิเสธความจริงในรูปแบบที่นุ่มนวลที่สุด ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือความเมตตาที่จิตใจมอบให้เราต่างหาก เพราะความจริงมันยังหนักเกินไปสำหรับใจที่จะยอมรับได้ในครั้งเดียว เราจึงเดินอยู่ในหมอกอย่างช้าๆ เหมือนคนที่ยังไม่พร้อมตื่น เหมือนหัวใจที่ยังไม่อยากรู้ว่าทุกอย่างได้จบลงแล้วจริงๆ ช่วงม่านหมอกคือระยะของการสูญเสียทิศทางชั่วคราว หลังการสูญเสียครั้งใหญ่ สมองพยายามประมวลผลใหม่ว่า ตอนนี้เราคือใคร ถ้าไม่มีเขาอยู่ในโลกของเราอีก คุณอาจรู้สึกแปลกๆ เหมือนคนที่ตื่นขึ้นมาในที่เดิม แต่ท้องฟ้าไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกอย่างยังดูปกติ แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกเลย หมอกจึงกลายเป็นที่พักใจชั่วคราว ให้เรายังได้เดินต่อ โดยไม่ต้องเห็นทุกอย่างชัดเกินไป มันคือพื้นที่ที่เรามองเห็นไม่ชัดเจน แต่กลับรู้สึกปลอดภัย ที่ช่วยให้หัวใจค่อยๆปรับแสง ก่อนกลับมาเจอความจริงที่สว่างจ้าเกินไป ในหมอกนี้คุณจะหลงทาง จะพยายามย้อนกลับทางเดิน จะเจอความคิดเดิมๆผุดขึ้นมาซ้ำๆ และนั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่า คุณกำลังอยู่ในกระบวนการเยียวยา อย่าตัดสินตัวเองที่ยังหวนกลับไปคิดถึงเขา หรือยังเปิดรูปเก่าในคืนที่เงียบงัน มันไม่ได้ทำให้คุณถอยหลัง แต่มันคือการวาดภาพเดิมใหม่อีกครั้ง เพื่อให้สมองจดจำมันในแบบที่ไม่เจ็บอีก ความสับสนไม่ใช่ศัตรู มันคือสะพานระหว่างโลกเก่ากับตัวตนใหม่ ที่กำลังเกิดขึ้นในใจคุณโดยที่ยังไม่รู้ตัว เมื่อเราอยู่กับหมอกนานพอ เราจะเริ่มแยกออกว่า ความพร่ามัวนั้นไม่ได้อยู่ที่สายตา แต่มันอยู่ที่ใจที่ยังกลัวจะมองเห็นภาพให้ชัดเจน และเมื่อความกลัวเริ่มอ่อนแรง หมอกก็จะเริ่มจางลงเอง แสงแรกที่ลอดผ่านเข้ามา อาจยังไม่ชัด แต่มันพอให้รู้ว่าเรายังอยู่ได้ และนั่นคือการกลับมาครั้งแรกของชีวิต หลังจากทุกอย่างได้พังลง หมอกไม่ได้หายไปในวันเดียว แต่มันค่อยๆเปิดทางทีละนิด ให้เราเริ่มเห็นเส้นทางข้างหน้า แม้จะยังไม่รู้ว่าจะไปถึงไหน แต่เรารู้แล้วว่าเราจะไม่หยุดอยู่ที่เดิมแน่นอน คืนนี้ถ้าคุณยังมองเห็นแต่หมอก ก็ไม่เป็นไรเลย หมอกไม่ใช่สัญญาณของการหลงทาง แต่มันคือบทเรียนของการเรียนรู้ที่จะเดินอย่างระมัดระวัง หมอกไม่ได้ปิดทาง มันแค่บอกให้เราเดินช้าลง ให้เรามองรอบตัวอีกนิด และให้เราแน่ใจว่า ทุกก้าวต่อจากนี้ ก็คือก้าวเดินของเราเองจริงๆ นี่คือ October Theory ฤดูกาลที่สอนให้เราปล่อยทุกสิ่งอย่างงดงาม ขอขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ และกดติดตาม OracleBytes เพื่อฟัง episode ถัดไป